สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องน้อยๆของเรานะครับ ตอนนี้มี โคตรข้าวมันไก่นะครับ
ห้าสิบบาท
ก็ร้านนี้ถูกกันนะครับ ให้เยอะนะครับ แล้วก็ จะเป็นเกี๊ยวนะครับ แล้วก็เนื้อ แซ่บมากนะครับผม ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วครับ น่าจะลงได้แล้วล่ะ เอ้ยกี่ทุ่มนะสามทุ่ม ลงได้แล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนเขา มาคอมเมนต์ดีกว่า หอมนะครับผมแซ่บนะครับ ตอนนี้อยู่กับคนท้องนะครับ แม่ลูกอ่อนสิบเดือนท้องอีกสี่เดือน บ๊ายบาย